สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮงทุกทุกท่านเนาะค่ะ พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ พ้อกันบาดนี้ มื้อนี้สิได้พาไปตามแนวทางของคุณแม่ แม่บ้าน isusu เนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ถืกโพดถืกเหลือถืกคักถืกแน่ ถืกคัก 728 ได้เทิงสามตัวล่าง ได้เทิงสองตัวล่าง 67 ก็ถืกค่ะ ถืก ถืกสนั่นหวั่นไหว ถืก บาดที่นี่ เพิ่นโทรมาหาเจ้อุ๊แหมค่ะ เพิ่นว่าคันถืกคักๆ สิไปเลี้ยงผีตาแหก ผีนาว่าซั่น เพิ่นว่า บาดไปเลี้ยงมื้อวันพุธค่ะ มื้อวานนี่ว่าซั่น เพิ่นโทรมาด่วนเลย เทิงตื่นเต้นแหมค่ะ เพิ่นโทรมาเพิ่นว่า โอ้ย บัดนี้ฟันธงนี่ บัดนี้เจ้อุ๊ฟันธงคัก ฟันธงแน่ว่าซั่น ฟันธง โอ้ย จะมันคักเด้อว่าซั่น เจ้อุ๊ว่า ว้าย คือเว้าเป็นตาดีใจ คือเว้าเป็นตาตื่นเต้นแท้ว่าซั่น แม่นอีหลีเด้ ว่าซั่น แต่งวดบางหันก็ยัง โอ้ย ลอตเตอรี่ก็บ่ทันได้ไปขึ้นอยู่ว่าซั่น ฝันอีกแล้ว ตามมาบอกอีกแล้วว่าซั่น เจ้อุ๊ก็เลยถามว่า เพิ่นเคยให้อยู่บ่ ให้อยู่เด้ว่าซั่น แต่เพิ่นมาบอกพี่สาวออกตรงๆ คือกัน แนวพี่สาวเพิ่นบ่มักคน บ่มักเล่นไอ้ลอตเตอรี่ บ่มักซื้อเลข บ่แม่นบ่มักซื้อเบอร์ว่าซั่น ก็ถืกนิดๆ หน่อยๆ บาดที่นี่เพิ่นไปบอกไว้ว่าคันถืกสองโตสามโต คันถืกหลายๆ สิไปเลี้ยงว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปเลี้ยง โอ้ย จะแม่นเพิ่นดีคักว่าซั่น หัวยามยามว่าซั่น ฟันธงให้เลยว่าซั่น เดมือมาว่าซั่น บ้านหลังนั้นให้ขายซะว่าซั่น มาซื้อตัวนี้ให้มันทุ่มตัวนี้แล้วสิได้บ้านหลังงามๆ ว่าซั่น ว่าผีตาแหกมาบอกเพิ่น ผีนาเพิ่นนั่นล่ะค่ะ โอ้ย จะแม่นว่าซั่น เพิ่นว่านะ โอ้ย ตื่นเต้นแฮงเจ้อุ๊ จะแม่นฟันธงคักว่าซั่น เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ แล้วก็ไปฟังจากปากแม่บ้าน isusu พร้อมๆ กันเลยค่ะ โอ้
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไดเนาะ
โอ้ ค่ะ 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 เมื่อวานนี่ไปเลี้ยงผีนาค่ะเนาะ ได้เงินหลายก็เลยไปเลี้ยงเพิ่น
โอ้
เพิ่นก็ว่าเลี้ยงเพิ่นน่ะล่ะ เพิ่นจั่งให้นะคะ เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็มาเข้าฝันอีก เพิ่นก็บอกว่า สิให้เรื่อยๆ ล่ะ เลี้ยงดีเลี้ยงหยัง แต่ว่าเหล้าอย่าลืม พวกเหล้าไหไก่โต หมากไม้หมากไร ของเซ่นไหว้เพิ่นน่ะ เพิ่นอยากได้หม่องนี้นะคะ
โอ้ เพิ่นมาเข้าฝันบ่ค่ะ ที่แรกน่ะ
แม่นค่ะ ปกติสิฝันวันพระวันโกนนะคะ แต่ว่านี่ไปเลี้ยงเพิ่นแล้ว คือมันเลขเข้าไหมคะ เลขเข้าเลยไหมคะ อ๋อ ก็สิว่าเลขเข้านี่คือว่า เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ไหมคะ
ค่ะ
คันอยากได้อีกก็สิเขียนให้ เขียนใส่มือให้เลยเด้ค่ะ
ในฝันบ่คะนี่
ค่ะ ในฝันค่ะ เพิ่นก็เขียนให้ดีล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่า ขายเฮือนโลดเด้อ ตัวนี้ขายเฮือนเอาโลด เอาขายเฮือนนี่ไปอยู่ไสสิได้หลังงามกว่านี้ เพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ ตัวใดน้อ ก็อยากได้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวใดก็บ่รู้แล้ว บ่ฮู้ว่าสิซื้อตัวใด เพิ่นก็เลยเอามือมา เอามือยื่นมาเพิ่นน่ะค่ะ มันก็เขียนให้แหมค่ะ เขียนใส่ฝ่ามือให้เลย
ค่ะ
92 กับ 02 ค่ะ อันนี้เอาไปเอามาฟันธง เอามือเฮ็ดใส่กันนะคะ ฟันธง เอามาอีกนี่เด้อ เรา คันได้ เพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
ฟันธง
ค่ะ ฟันธงเอามือใส่กันค่ะ ปากใส่กันนะคะ เพิ่นก็ปรากฏให้เห็นไหมค่ะ แต่ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ค่ะ ผู้ชายผู้เฒ่าค่ะ
ค่ะ
ผีนาฮู้อยู่ค่ะ ผีนาเพิ่นคล้ายๆ ว่าตา เขาเอิ้นว่าตาแหก ตาแหกไหมคะ
โอ้
ค่ะ
เคยได้นำเพิ่นบ่คะนี่
เคยค่ะ พี่สาวก็เคยได้ค่ะ ไปเลี้ยงจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เว้าเล่นๆ ในหัวก็ซื้อ แต่ว่าพี่สาวเพิ่นซื้อบ่หลายมาค่ะ เพิ่นบ่แม่นคนเล่นเลขเนาะ
ค่ะ
มันก็บอกว่าถืกอยู่ใบหนึ่งสองใบ เพิ่นมาบอกจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าก็บ่เชื่อเพิ่นหรอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เป็นคนเล่นเลขนะคะ ก็เลยเว้านำเพิ่น <laughs> แต่ปีก่อนพุ้นล่ะค่ะ
โอ้
แต่ว่าปีนี้ก็ตั้งใจไปเลี้ยงเพิ่นโดยตรงล่ะค่ะ ก็ว่าคันได้เลขได้เบอร์คันออกมาตัวนี้ก็สิมาเลี้ยงเหล้าให้ไก่โตใหญ่ๆ สิเอาเหล้าเอานั่นเอานี่มาให้อยู่ดอก แต่ว่าขอให้ถืกเด้อ บ่ถืกบ่ได้มาเลี้ยงเด้ จั่งซี้ ก็เลยตั้งใจว่า เออ วันพุธจั่งสิมาเลี้ยงเพิ่นซี้แหมค่ะ
อ๋อ ปกติเพิ่น ตาพ่อตาแม่เพิ่นพาไปเลี้ยงวันพุธแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นค่ะ แต่วันพุธค่ะ หมู่บ้านวันพุธเนาะ ก็เลยไปเลี้ยงเพิ่นเนาะค่ะ
อ๋อ
มันก็มาเข้าฝันยามคืนเลยค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็มายิ้มว่า โอ้ย คันถืกอีกก็สิให้อยู่ดอก สินะ มาบอกโลด โตใดก็มาบอกโลด ลูกหลานก็อยากปลดหนี้ปลดสิน มีหนี้หลาย จั่งซั้นนี่ก็เว้าไปเนาะค่ะ
ค่ะ
มันนี่ก็มานอน นอนแล้วก็มาฝันนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มาเขียนให้เลยค่ะ 92 02 ฟันธง <laughs> เว้าส่ำนี้นะคะ ก็ตื่นขึ้นก็ดีใจไหมคะ ว่าเพิ่นมาบอกกัน จักสิจั่งใดก็มันเข้าแต่เลขกันคลิปแรกแล้วไหมคะ
เนาะ
แม่นค่ะ
เลขธูปของช้างน้อยสิเป็น 092 นี่เนาะ
แม่นค่ะ แล้วยายเพิ่นก็บอกกัน 92 อยู่แล้วแม่ค่ะ คิดว่าเข้าแล้วล่ะค่ะ เลข ขายโลดเฮือน ขายซะหลังนี้พะนะ เอ้า ขายสิไปอยู่ไส ขายซื้อเลขตัวนี้พะนะ
โอ้
ฟันธงให้เด้ ฟันธงให้เลยเด้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ว่าสิได้หลังใหม่ ว่าจั่งซี้แหมค่ะ บ้านเลขที่ก็ 15 อยู่แล้วจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ คิดว่าสิหนักไปทางตัวใดค่ะ
คิดว่า 92 พุ้นล่ะค่ะ
เก้า
มัก 92 พุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าก็มักสองตัวก็ล่ะค่ะ มันเป็นเลขแค่สองหางไหมค่ะ เพิ่นก็ให้แค่สองหางสิไหมคะ
02
92 ค่ะ
92
ค่ะ ผีฟันธงให้โดยตรงเลยไหมคะ ตะกี้ก็บ่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางมานี่ ลองมึงอีกสักตั้งจั่งซี้นะคะ คันได้ก็สิให้อยู่เด้อ อันนั้นอันนี้ให้ถืกก็สิมาเลี้ยงคือเก่านั่นล่ะ ก็เว้าอีหลีล่ะค่ะ
ค่ะ ปกตินี่สิไปเลี้ยงดูบ่ค่ะ ไปเลี้ยงผีนา
อันถืกจึงได้เลี้ยงเด้อค่ะ คันบ่ถืกก็บ่ได้เลี้ยงค่ะ ว่ามันต้องใช้งบหลายนะคะ เพราะว่ามันเหล้าแน่ อันนั้นอันนี้แน่ หมากไม้หมากไหลจักอันนั้นอันนี้นะคะ มันหลายอย่างเนาะ มันก็บ่ได้เลี้ยงหม่องเดียวค่ะ เลี้ยงอยู่บริษัทนำ เลี้ยงอยู่นานำซี้แหมค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคันถืกจั่งเลี้ยงเด้อ คันบ่ถืกก็บ่ได้เลี้ยงซี้นะ พอดีเพิ่นก็เว้าไว้ก่อนแล้วอยู่จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยไปเลี้ยงเพิ่น
โอ้ ในใจคิดว่าคันถืกหลาย ถืกบนถืกล่าง แม่นค่ะ สิไปเลี้ยงผีนา ว่าจั่งซี้บ่ค่ะ
ค่ะ ไปนา ไปก็ไปเว้าจั่งซั้นอีหลีล่ะค่ะ ก็ว่า โอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ให้ลูกถืกเลขทั้งบนทั้งล่างเด้อ คันเลขเข้าถืกหลายก็สิได้มาเลี้ยงเหล้าไหไก่โตอยู่ดอก ก็เว้าอีหลีล่ะค่ะ
ค่ะ
เว้าแล้วมื้อนี้ก็เลยคิดพ้อคำเว้าเจ้าของ ก็เลยว่า เออ วันพุธจั่งสิมาเลี้ยงเด้อ เพราะว่ามันทันได้ฮอดวันพุธเนาะ
ค่ะ
มันออกวันนั้น นั่นว่าหั่นนะคะ ออกวันศุกร์เนาะ
ค่ะ
อันนี้วันพุธเมื่อวานก็เลยไปเลี้ยง ตั้งใจไปเลี้ยงคักล่ะค่ะ ค่ะ หาเทื่อได้อีกจั่งซี้แหมค่ะ คิดว่า
บัดนี้มื้อคืนมาเข้าฝันแม่นบ่
บ่ค่ะ นี่ครั้งแรกค่ะ
จั่งว่ามื้อคืนนี่บ่เพิ่นมาเข้าฝันแหมค่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าเลี้ยงเพิ่นแล้วเพิ่นมาเข้าฝัน
ที่ว่าเอามือใส่กันแล้วเห็นให้เป็น เห็นเป็นโตเลยนี่ เอามือใส่กันจั่งใดน้อ
เพิ่นฟันธงเลยค่ะ ฟันธงให้ไหมคะ
โอ้ เพิ่นฟันเฮ็ดจั่งซี้
92 02 ฟันธงคล้ายๆ ว่าเฮ็ดคือคนแบบว่าฟันธงให้จั่งซี้ไหมคะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ แบบเฮ็ดเป็นกากบาทให้ว่าฟันธงว่าสิออกตัวนี้จั่งซี้ไหมคะ
โอ้
เพิ่นเอามือกวยกันไหมคะ
ค่ะ โอ้ ฟันธงเฮ็ดจั่งซี้ โอ้
ค่ะ คล้ายๆ ว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้ เข้าใจแล้ว
จ้ะ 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 92 02 ฟันธง <laughs> ว่าจั่งซี้ก็ไปเลยไหมคะ
โอ้ย คักแน่แท้เนาะ
ค่ะ แบบเป็นกากบาทเฮ็ดแบบว่าแขนไขว้กันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันก็ไปเลย ค่ะ จ้ะ จ้ะ
เอ้า จะมันคักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้สิจับเป็นสองโตเหรอสามโต
มันมีแต่สองตัวนี่ค่ะ ก็ 92 กับ 02
แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นบอกให้ขายเฮือน
ให้ขายเฮือน
ค่ะ
ให้ขายเฮือนไปซื้อโลด สิได้เฮือนหลังงามๆ ติ
ค่ะ
โอ้
อันขายเฮียนซื้อเลยเด้อ เอาขายเฮียนสิไปอยู่ไส สิได้หลังใหม่งามกว่านี้พะนะ
ค่ะ
92 02 ฟันธง ไปเลยค่ะ ไปอาลาดเลยค่ะ ก็เลยสะเดิดตื่นนะคะ บ่นอนอีกเลยค่ะ ตี 3 แล้วค่ะ ก็คือว่ามันมีความดีใจค่ะ ว่าแบบเพิ่นมาย้ำเฮาหรืออยากเฮาถึงจั่งใดนอ ก็ดีใจอยู่ผู้เดียวล่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้ย คัน
ตรงกันทั้งสามหม่องเลยเนาะ
แม่นค่ะ
คุณยายก็มาต่องวดก็ 92 เนาะ
แม่นค่ะ
เลขธูปช้างน้อยก็ 092 เนาะ
ค่ะ แม่น
ผีนายังมาย้ำอีกอยู่ 0292 อีกอยู่
ค่ะ คนละหม่องนี่ค่ะ บ่ได้
ทั้งบอกว่าฟันธงติ
ค่ะ คล้ายๆ ว่าอันเว้าแฮงเด้อค่ะ มืออันเป็นกากบาทเฮ็ดมือใส่กันไหมค่ะ
ค่ะ
เอาแขนเอาเฮ็ดกากบาท เว้าตัวเลขแล้วก็ไปไหมค่ะ
ค่ะ
บ่ขอหยังดอก ขอของเซ่นไหว้ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ได้กินแล้ว เพิ่นว่า
โอ้ย จะแม่นคักเนาะ
แต่ก็เลี้ยงแบบชุดใหญ่เนาะค่ะเนาะ กับหมากไม้หมากไหล เหล้าไหไก่โต ในสิอันนั้นอันนี้หลายอย่างหลายแนว หมากไม้หมากไหล ค่ะ พวงมาลัยให้เพิ่น
เนาะ
ภูมิผีนาค่ะ
อันนี้เฮาสิเขียนเลขเพิ่มบ่ หือให้เอาตัวเก่าเลย
บ่ค่ะ เก่าตัวเก่าอะค่ะ
หมายถึงว่า 02 กับ 92 ให้เขียนแยกออกมาบ่ หือเอาตัวเก่าเลย
ก็แยกก็ได้ค่ะ เพราะว่าแค่ที่ภูมิผีนาเนี่ยคือ 92 02 นะคะเนาะแยกออกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ 02 เนาะ
ค่ะ 02 92
ผีนา
มักสมองฟันธงเหรอค่ะ คันมันออกมาแสดงว่าเพิ่นอันแฮงอยู่
ค่ะเนาะ
ค่ะ แม่น บ่ได้ให้ตัวอื่นเลยค่ะ ให้แต่ตัวเก่า คือวางหั่นแท้ อิหยัง 28 อิหยังนั่น นั่นน่ะค่ะ ยายก็ย้ำย้ำนี่ ยาย
เนาะ ก็ดี อันตอน 82 ก็ย้ำโพด ทั้ง 67 ก็ย้ำโพดเนาะ
แม่นค่ะ ย้ำอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าลูบ
ย้ำแต่ตัวเก่า ซี่ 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 บัดนี้แฮง
แม่นค่ะ
ทั้งยาย ทั้งผีช้างน้อย ทั้งผีนาเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
มันสิบ่เป็น 092 ซะบ่เหรอ
อันก็บ่รู้กัน แต่ว่าก็เอาตามเพิ่นแหละค่ะ
บ่ เอาสองตัวเนาะ
แต่ว่าอันนั้นมันก็ต่างหากค่ะ
เอาบาด
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกสามตัวไหมค่ะ บอกอัน แต่ว่า
มีแต่สองตัวติ
ค่ะ แม่น
บาดนี้ฟันธงเลยแม่นบ่ ฟันธงคือ 92 เนาะ
92 02 เพิ่นก็บอกสองหาง มันก็ฟันธง เพิ่นก็ โอ้ มันยังมันก็ไปจังซี่แม่ค่ะ
โอ้ย คือคักคือแน่แท้เนาะ เอาบาดนี้
ค่ะ
จังใดก็สิได้ว่ากันตัวเนาะ ย้ำคักย้ำแน่ สามเทื่อสี่เทื่อเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ย้ำก็โพดค่ะ
ค่ะ บัดนี้อันท่านได้ไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้วไป อัน 92 กับ 72 ที่เว้าที่ไอ้คุณยายบอกอยู่มื้อนั้น
92 ได้ห้าใบหนึ่งไหมค่ะ
โอ้ บ่
มันมีห้าใบ
ตัวหน้ามันเป็นตัวใดเนาะ
ก็ทั้งซื้อ 29 92 ล่ะค่ะ เพราะว่ามันกลับกันนะคะ
เนาะ
มันหมดพอดีค่ะ ก็เลยบ่ได้อีกค่ะ คันได้มาอีกอยู่ มันสิมาเรื่อยๆ อยู่ดอกค่ะ
งวดว่างหันก็ได้ทั้งสามตัว สองตัวท้ายเนาะ
ค่ะ
ตกลงลอตเตอรี่ได้จักใบงวดว่างหันไหมคะ
ค่ะ เลยมักอยู่ดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขอันราชินีเนี่ยค่ะ ฮะ ก็สิมักค่ะ
เลขตัวใด
ราชินีอายุ 92 ปีไหมคะ
โอ้ ของพระหลวงพันปีบ่
แม่นค่ะ ของพันปีหลวงไหมคะ
โอ้ เออ พระหลวงพันปีเว้ากลับกันแล้วบัดนี้
แม่นค่ะ
เอาบาดนี้
ค่ะ
กะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ คือเก่าค่ะ ค่ะ
บาดหามีบุญสัมพันธ์กันเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ย เป็นตลอดปีมาแล้วเนาะ นี่บ่เคยพลาดเลย เนาะค่ะ
<laughs>
อู้ย จะมันคักมันแน่
หลายกว่าเก่า
ค่ะ เอา ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ
ค่ะ
ค่ะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ งวดนี้มารางวัลที่ 1 นะ รางวัลที่ 5 สามตัว สองตัว ได้หมดทุกอย่างแล้ว งวดนี้ขอให้เป็นรางวัลที่ 1
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ